ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ไอร์แลนด์นะทุกคน เดินเดินอยู่ก็นกจะชนจ้า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันไม่ได้ให้อาหารเธอ แต่ก็อืม ตัวอวบดีนะ จะว่าไปพวกแกก็เกิดถูกประเทศนะ ถ้าไปอยู่แถวบ้านฉันก็คงจะมีคนเตรียมข้าวคั่วไว้ชิมพวกแกอยู่มั้ง อาจจะเป็นไปได้ อาจตามมาจะพาไปชมอนุสรณ์สถานที่มันเป็นเรื่องราวที่แบบอย่างเศร้าอ่ะ โคตรเศร้า คือชาวไอริชช่วงหนึ่งอ่ะ เขาเผชิญกับโรคระบาด อาหารหลักของเขาอ่ะคือมันฝรั่ง มันเกิดโรคระบาดอยู่ในยุคศตวรรษที่สิบเก้า คนล้มตายเป็นล้านคนเลยนะ เออ มันไม่มีอะไรจะกินไง แล้วจากนั้นนะ คนอีกสองล้านคนเขาก็เริ่มอพยพไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ เช่น อเมริกา แคนาดา บางส่วนก็ไปที่ออสเตรเลีย ซึ่งระหว่างทางก็ ก็อย่าง อย่างที่ว่ามันไม่มีอะไรให้กิน มันเหนื่อย ก็มีคนล้มตายอีก เขาก็เลยมาสร้างอนุสรณ์สถานที่ตรงเนี้ย เนี่ย เจอนักท่องเที่ยวด้วยเขาอธิบายอยู่ มาสร้างอนุสรณ์สถานตรงนี้เป็นรูปปั้น เศร้ามากแก เป็นรูปปั้นหก หกคนที่แบบหิวโหย ถือห่อผ้า ผอมโซ คือไม่ไหวอะ คือเขามารำลึกถึงบรรพบุรุษของพวกเขาตรงแม่น้ำ Liffey ตรงเนี้ย ว่า เออ มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ถ้าไปย้อนไปดูรู้สึกว่าจะเจ็ดปีนะ กว่าจะเคลียร์ได้ ก็ข้อมูลผิดก็ขออภัย แต่ว่าเห็นแล้วคือเศร้า ยิ่งมองยิ่งเศร้า แล้วมึงดูสถานที่กับบรรยากาศดิ อึมครึม แดดไม่มี โอ้ introvert มึงไม่ต้องมานะ เครียดกว่าเดิม เศร้ากว่าเดิม เพราะฉะนั้นต้องมีสติค่ะทุกคน รักนะจุ๊บจุ๊บ